ครับเราจะทำสแลนแบบนี้นะครับที่สามารถรูดเก็บได้นะครับเพราะว่าบางวันเราอาจจะต้องการแสงนะครับก็จะทำให้รูดเก็บได้แบบนี้ วิธีการนะครับก็คือผมจะตั้งเสาหลักขึ้นมาที่สูงกว่ารั้วโรงเรือนนะครับ สูงกว่าตัวโรงเรือนแล้วใช้ลวดสลิงนะครับลวดสลิงเข้ามา หลายเส้นเหมือนกันน่าจะ สี่ห้า เส้น นะครับเพื่อที่จะจับยึดตรงนี้ตรงนี้นะตรงกลางด้วยแล้วก็มีตัวจับยึดแบบนี้นะครับพลาสติกสีดำตรงนี้ นะครับมันจะยึดผ้าใบไอ้ผ้าสแลนนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเราก็ใช้สแลนทึบเลยนะครับเพื่อปิดบังตรง cooling pad นะครับเพราะคุณโทมัสไม่อยากให้ cooling pad มันร้อนนะครับก็ใช้สแลนตีให้มัน ปิดทึบไปเลยนะครับปิดทึบไม่ให้แดดมันล้วงตรงนี้เลยนะครับตรง cooling pad นะครับ ก็จะทำแบบนี้นะครับส่วนตัวสลิงนั้นเราลูดเข้าลูดออก เมื่อเสร็จแล้วเราก็เก็บไว้ด้านหลังนะครับสมมุติว่าต้องการแดดก็สามารถดึงเชือก เก็บไปด้านหลังนะครับรูดเก็บไปด้านหลัง ซึ่งตัวสแลนนั้นอาจจะเย็บต่อกันเป็นผืนใหญ่นะครับให้คลุมหนึ่งโรงเรือนก่อนนะครับให้คลุมหนึ่งโรงเรือนจะทำแบบนี้ทุกโรงเรือนครับ ทุกโรงทุกโรงทุกโรงนะครับแล้วก็เอามาเก็บดึงมาเก็บไว้ด้านหน้านะครับถ้าสมมุติว่าต้องการบังแสงนะครับ